สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เลาะอีหลีชาแนลสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศงานบวชบ่าวปอย ทีมงานเลาะอีหลีชาแนลของเฮา อยู่บ้านวังนอง ตำบลข้าวปุ้น อำเภอกุดข้าวปุ้น มาฮอดแยกนี่แล้ว ซ้ายไปกุดข้าวปุ้น ขวาไปแก่งเค็งทางวัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำเนาะ นี่ครับ เห็นแล้วป้ายบ้านวังนอง เลี้ยวเข้ามาแล้ว ทางเข้าบ้าน จักอยู่บ่อนใดล่ะ บ่ฮู้ ขี่เข้าไป บ่ได้จับ GPS ดอก ไปเลย ฮอดไสก็เดาเอาไปเลย เอ้า ฮอดแล้วพอดีตัวนี้ <laughs> กำลังปลงผมนาคกัน อันนี้นาคปอยหรือว่าบ่าวปอยเลาะอีหลีของเฮา เพิ่นบวชพร้อมกันกับพี่น้องเพิ่นก็คือนาคเอ็ม ก็มีเทิงแขกทั้งสองนาคนั่นล่ะ เอ้า อ้ายเพิ่นตัวนี้ สีดน้ำไงง่องหลายว่าซั่น โอ้ย เทิงฮ้อนเทิงม่วน ขี้ดินไงง่องหน้าฮ้านหมอลำนี่ก็สีดน้ำกันแน่เย็นๆ เอ้า เฮ็ดหยังล่ะนี่ โอ้ย ผู้บ่าวมานี่พากันเฮ็ดหยังกัน อุ้มไก่ไปไส เดี๋ยวจะบอกได้ว่าเอาไปหลกขน กับข้าวอยู่ในงานพอได้กินอยู่นะ เอาไปให้หางเครื่องบ่ <laughs> เขาสิเอาอยู่บ่บาด โอ้ย ขี้ดื้อหลายหมอน้อย <laughs> โอ้ย เอ้า จังนี้เอาดอกไม้ให้ เพียงใด เอาดอกไม้ให้หมอลำ เอา เพิ่นเอาอยู่ดอกไม้ <laughs> โอ้ย เอาไก่มาให้ เอ้า ตองสุกิจตัวนั้น ตองสุกิจ เห็นแวบๆ ว่าหั่นนี่ โอ้ นี่ ตอนนี้ก็กำลังลำฮอดอันนี้เนาะ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ อุทิศให้บรรพบุรุษเฮาเนาะ นี่ก็ลำ อ้ายเพิ่นลำม่วนเด้นี่ ผู้นี้ลำม่วนเด้ ลำม่วน มักม่วนพร้อม <laughs> บ่าวคม <laughs> เอาอีกแล้วหมอน้อย <laughs> โอ้ย หมอหน้าด่างอีหลี ผู้บ่าวผู้สาวมากันหลาย เพราะว่าเป็นเทิงญาติพี่น้อง เทิงหมู่เทิงสองนาคกัน นี่ฟ้อนกัน คนมักม่วนกับมักม่วนมาพ้อกัน เอ้า ปลงผมนาคแล้ว แล้วโกนผมแล้วแล้ว เอาถ่ายรูปกับหวานใจเพิ่นตัวนี้ หวานใจเพิ่นน้องฟาง <laughs> อ๋อ ขึ้นรถแล้ว แห่อ้อมบ้าน ไผขับรถให้เพิ่นน้อ โอ้ย คนหลายเหลือเกิน เทิงหลายเทิงม่วนน่ะ แม่นบ่จักกันเบิดซุคน คันม่วนเนี่ยบ่มีหยังครับ บ้านวังนองนี่ม่วน นั่น เอาอีกแล้ว ย้านถืกอยู่ หมอน้อยๆ นี่ คนอื่นบ่มีปัญหาเด้อ หมอน้อยๆ นี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกันสิถืกหยังนะ ผมบ่บอกล่วงหน้า ผมบ่บอกก่อนเด้อ มาเบิ่งพร้อมกัน <laughs> อ้อมบ้านนี่ครับ คุ้มท้ายบ้านตัวนี้ เอ้า บ่าวนิวก็กวนคือกันตัวนี้ เอ้า บ่าวเตอร์ บ่าวเตอร์ บ่าวเตอร์ดอนม่วงพนาตัวขับรถให้พ่อนาค กลับมาฮอด เอากลางบ้านเด้อเนาะบ้านนี้ มันมาฮอดคุ้มวัดอีกแล้ว วนกลับมา <laughs> โอ้ย ย่างไกลอยู่เด้อ แห่นาคอ้อมบ้าน อ้าว นี่ เพิ่นนี่ล่ะ นี่ <laughs> ผู้บรรยายนี่ ผู้บรรยายกับน้องเพิ่น น้องเจน เขมราฐ ศิษย์น้อง มีแต่คนมักม่วนนำกัน นี่ ย่างแหน่ ฟ้อนแหน่ เต้นแหน่ ไปตามจังหวะ ลางเทื่อมันเมื่อย มันฮ้อน <laughs> ฮ้อนก็ซะมีแฮง ไผอีกแน่ เอา บ่าวโอ ย่างบ่ออกฮอยเด้ บ่าวโอเสื้อเทาๆ <laughs> ย่างบ่ออกฮอยแล้ว ใส่หนักหลาย โอน โอ้ ผู้ม่วนกับผู้คึกก็มี ผู้เหงาไปแล้วก็มี นี่รถแห่ มีทั้งเพลงช้าเพลงเร็วปนกันไป คันเพลงเร็วตลอดหลายก็จะบ่ไหวนะ เอ้า เติมแหน่ คอมันแห้ง <laughs> เติมแหน่เจนเอ้ย <laughs> บ่าวคม หมู่เพิ่นยื่นน้ำให้กัน เอ้า ยาวต่อ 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 อ้อมบ้านได้จักโลก็บ่ฮู้คือกัน ฮู้แต่ว่าย่างก็แบบว่าเมื่อยขาคือกันน่ะ เอาแล้ว หมอน้อยๆ หมอน้อยๆ ก็ฮู้จักเมื่อยนำเขา นี่ครับ บรรยากาศตุ้มโฮมบุญกัน งานบวชอนุโมทนาสาธุบุญกับนาคปอย นาคเอ็ม บ้านวังนอง ตำบลข้าวปุ้น พี่น้องหมู่พวกมาโฮมบุญกันหลายครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่ติดตามเลาะอีหลีชาแนล นี่ล่ะบรรยากาศงานกองบวชบ่าวปอย บ่าวเอ็ม พุ้น จักมันแย่หยัง ไอ้หนุ่ม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง